You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำคลิปเกมนะครับ มารีวิวโมเดลครับผมก็พอดีเอามาปัดฝุ่นนะครับ พวกโมเดลที่สะสมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดู เป็นตัวแรกนะครับ เป็นซันจินะครับ BWFC นะครับ เป็นลูฟี่นะครับ ชุดวาโนะนะครับ BWFC แล้วก็โซโลจูโร่นะครับ งานของ DXF นะครับผม ก็ตอนเนี้ยผมเอาออกจากกล่องมาประกอบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองให้ดูว่าประกอบแล้วแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับผม ก็มาดูตัวแรกกันผมไล่จากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นซันจิก่อนนะครับ นี่ครับซันจินะครับผม ก็จะเป็นชุดของจากภาคโฮเค้กนะครับ ก็ถือว่า สวยนะครับ ซันจิ ร่าง BWFC ตัวนี้นะครับ โอเคผ้าคลุมแดงนะครับ เป็นท่าแบบว่ากำลังกระโดดเตะนะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นท่าที่กำลังกระโดดเตะหัวลูฟี่ป่ะนะครับ ตอนที่ซันจิแบบว่าไล่ให้ลูฟี่ กลับไปนะครับผมที่ลูฟี่ไปตามซันจินะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับผมเสื้อเนี่ยจะไม่ออกไปแนวขาวมากนะครับ จะเป็นแบบว่า เขา เทาๆเงินๆนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นซันจินะครับ งานใน BWFC นะครับ โอเค เพื่อนๆมีใครเก็บกันไหมนะครับ งานพวกนี้นะครับ ก็สายสะสมนะครับ ใครชอบหาซื้อได้นะครับ สะพานเหล็กหรือว่าจะเป็นสั่งตาม Facebook นะครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาให้ดูตัว ลูฟี่กันนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผมลูฟี่นะครับ เป็นลูฟี่ชุด ภาควานโนะคุนี่นะครับ ที่แบบเข้าไปตอนแรกๆนะครับ ก็ไปเอาดาบของเขามาเหน็บไว้ด้วยนะครับ เป็นดาบมีชื่อนะครับ สีม่วงดาบนี้ถอดได้ด้วยครับผมถอดให้ดู นี่ครับผมไม่โฟกัส เป็นดาบสีม่วงนะครับ เราใส่กลับไปก่อน เดี๋ยวหาย <laughs> โอเค นี่ครับ สวยไหมครับ ก็ไม่ดูหน้าชัดๆนะครับ นี่ครับ เป็นท่าแบบชี้นิ้วอ้าปากนะครับผม หมวกฟางนะครับด้านหลังหมวกฟางก็ ถอดได้นะครับต้องถอดหัวก่อนนะครับ โอเค ก็เป็นลูฟี่ทาโร่นะครับในภาควาโนะคุนินะครับ โอเคเดี๋ยวหลบมุมก่อนเดี๋ยวให้ พี่หลงโซโลเรามา ต่อไปครับเป็นนี่ครับ โลโลโนอาโซโลนะครับเป็นโซโลจูโร่นะครับไซส์จะเล็กกว่างาน BWFC นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นงานของเขาเรียกว่า DXF นะครับผม ก็มีนี่ครับ3ดาบเลยนะครับ ก็ชุดเป็นเหมือนลูฟี่ก็คือชุดตอนเข้าภาควาโนะนะครับผม นี่ครับ ไปดูใกล้ๆ นี่ครับ โซโลจูโร่นะครับตาเดียวนะครับผม ตาที่ปิดอยู่ไม่รู้ว่าใช้ได้ด้วยนะในมังงะในการ์ตูนก็ยังไม่มีเฉลยมานะครับว่า โซโลเนี่ยอีกตาอีกข้างหนึ่งเปิดได้หรือเปล่านะครับผม นี่ครับ ก็ถือดาบชูซุยนะครับไว้ด้านหลังนะครับผม ก็ใครนะครับอยากสะสมอยากมีนะครับตาม Facebook ตามเพจได้เลยนะครับแล้วก็ตามสะพานเหล็กนะครับผม <laughs> ว่างๆไปเดินดูนะครับหลากหลายมาก ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวออกมาเช็คนะครับเดี๋ยวเราลอง มาประกอบให้ดูกันนะครับก็ ใครชอบนะครับเดี๋ยวเรามีตัวใหม่ๆเนี่ย มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะว่าอยากเห็นตัวอะไรนะ <laughs> จะได้ไปหาซื้อมานะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับงานแต่ละงานถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยว ค่อยไปเล่นเกมกันต่อนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จื๊บ